สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับก็วันที่1กุมภาพันธ์นั่นเองนะเพื่อน GTA V Online นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆนะก็คือเนี่ยผมที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมก็คือหน้ากากมังกรนะครับผมแล้วก็เสื้อเป็นเสื้อมังกรนะครับผมสำหรับผู้ชายนะครับเป็นผู้หญิงเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปไว้ดูนะครับสำหรับผู้หญิงก็จะต่างหากนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ก็สวยดีนะเพื่อนๆนี่สวยดีนะผมว่าหน้ากากก็สวยดีนะครับผมน่าจะตรงกับวันประมาณพวก วันตรุษจีนของจีนนะเพื่อนๆก็เลยแบบเขาก็เลยแจก แบบทางมังกรนะจะแบบเหมือนของจีนดีนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรถข้างหน้าของผมแล้วก็คือ มันน่าจะชื่อว่าวันไนท์นะเพื่อนๆนะหลังจากผมเดาชื่อมานานนะครับ <laughs> เป็นรถตู้นะครับผมที่เข้ามาตั้งแต่แพท DLC The Chop Shop แล้วนะเพื่อนๆก็คือก็ยังใหม่อยู่แหละนะเพื่อนๆนะแต่ไม่ใช่ใหม่ในวันนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างใช้ได้นะผมว่ารูปทรงข้างนอกใช้ได้เลยข้างในอย่าไปดูมันนะครับผมย้อมแมวตามเคยนะครับล้อนะครับผมก็ทำล้อต่างหากขึ้นมาด้วยนะครับก็สวยมากๆเลยนะคันต่อมานะครับผมก็คือ Turismo Omaggio นะครับหรือ Ferrari F8 ไอบูโตนั่นเองนะเพื่อนก็คือสวยมากเลยนะผมว่าแค่สีอะสีม่วงนะใส่ลายเข้าไปนะโคตรเท่เลยนะครับสำหรับเจ้า Ferrari คันนี้นะครับผมก็ใครที่ยังไม่มีก็อย่าลืมมาจัดกันนะเพื่อนๆผมว่าสวยมากๆเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมราคานะผมไม่ได้ลดราคานะผมสำหรับวันนี้ครับลายก็ไม่ใช่ลายแรงนะครับก็อยากได้ก็ไปซื้อในเว็บนะครับ <laughs> หรือถ้าใครอยากได้สีนี้ลายนี้ก็จัดกันตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆประมาณนี้เนี่ยครับโอเคผมเดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้อัปเดตอะไรกันมาบ้างนะครับดูร้าน Legendary นะครับไม่มีนะครับผมร้าน Legendary ไม่มีรถเข้ามาใหม่นะครับ รถที่มีอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่มีการลดราคานะครับผมเนี่ยตามนี้นะ ดูกันที่4ประตูนะครับ4ประตูนะครับผมไม่มีการลดราคานะครับผมมอเตอร์ไซค์ครับผมไม่มีการลดราคานะครับ Special ครับผมไม่มีการลดราคานะครับแล้วก็ร้าน Southern นะครับผมไม่มีรถมาใหม่นะครับผมคันที่ใหม่ส่วนยังเป็น Cavalcade XL อยู่นะครับผม โอ้2ประตูนะครับไม่มีเลยนะ สำหรับร้าน Southern ไม่มีเลยนะครับรถที่มาวางขายนะผมว่ามันอาจจะเอารถ rare ๆมาให้เราอีกก็ได้นะเพื่อนนะอยู่ในตามร้านต่างๆนะครับ ออฟโรดนะครับไม่มีนะครับ Luxury นะครับผมไม่มีนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับผมของร้าน Southern ก็ไม่มีนะครับ Special นะครับผมไม่มีนะครับมาดูใน War Stock นะครับผม War Stock ไม่มีรถอะไรลดราคานะครับรถ Chicken Bell หรือว่าดอตำรวจ EV ไม่ใช่ EV ดอตำรวจนะครับผมก็ยังไม่มานะครับผมก็ต้องรอกันไปก่อนนะสำหรับภารกิจใหม่ของเจ้าวินเซนต์นะครับ ใน War Stock นะครับไม่มีรถมาใหม่เลยนะครับแล้วก็ไม่มีรถลดราคากันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านพี่เบนนี่นะครับเผื่อพี่เบนนี่เขาอาจจะใจดีลดราคานะครับ โอ้โหไม่ลดราคาเลยนะฮะ แล้วก็ไปดูที่ Nasty Egg นะครับพวก High Apartment นะครับไม่ลดราคานะครับแล้วก็ Made Bank นะครับ มาเริ่มกันจาก Clubhouse นะครับผมไม่ลดราคานะครับบังเกอร์นะครับไม่ลดราคาครับผม Hangar ไม่ลดราคาครับ Facility ไม่ลดราคาครับ Night Club ไม่ลดราคานะครับผม Arcade นะครับไม่ลดราคานะครับ Auto Shop ครับผมก็ไม่ลดราคานะครับแล้วก็ Salvage Yard ก็ไม่ลดราคานะครับแต่ก็จะบอกเพื่อนๆนิดนึงนะ High Apartment นะครับก็คือลงรถ50 คันนะผมมีการลดราคาประมาณ 30% นะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะเพื่อนลดบ่อยมากเลยนะครับก็อยากได้ก็รีบๆกันเลยนะฮะจอดรถได้ต้อง50 คันนะผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับในพวกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับผมก็ ไม่มีนะครับผมไม่มีที่มาใหม่เลยนะแล้วก็มาดูที่เรือนะครับผมเรือยอชต์ก็ไม่ได้ลดราคานะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะตรงนี้นะครับผม ก็น่าจะหมดแล้วนะเพื่อนๆไอ้พวกนี้มันคือไม่ลดอยู่แล้วนะพวก Arena War นี่ก็มันก็ไม่ค่อยลดอยู่แล้วนะครับโอเคผมเดี๋ยวผมพาไป ดูในแบบ ดูในแบบว่าร้านพี่เหม่งดีกว่านะเผื่อพี่เหม่งจะเอาอะไรมาขายวันดีๆนะครับผมเพนท์เฮาส์ก็ไม่ลดราคานะครับโอเคผมเดี๋ยวไปดูร้านพี่เหม่งดีกว่าครับผม let's go โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ร้านของพี่เหม่งไปที่เรียบร้อยนะครับผมรถที่อยู่ข้างหน้าของผมนะครับก็คือNebula Turbo นะครับเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับผมที่แต่งสวยมากๆนะครับแล้วก็แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเพื่อนๆมันค่อนข้างอืดด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่ก็เป็นรถที่ยังสามารถหาซื้อได้นะเวลาลูกค้าใน Auto Shop นะผมเอารถมาทำนะคันนี้ก็ยังพอหาซื้อได้อยู่นะครับคันนี้ก็ดูซิว่าลดราคากันไหมนะเพื่อนก็คือลดราคานะครับเหลือ 570,000 นะใครอยากได้ก็มาจัดกันได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Nebula Turbo นะครับเป็นรถ muscle car นะครับที่แต่งสวยนะผมว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงแค่นั้นเองนะเพื่อนๆแต่ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับผมที่ถูกนำมาออกจากไปแล้ว แล้วก็น่าสะสมมากๆนะครับคันต่อมานะผมเป็น Velar นะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับผมที่ผมชอบมากๆนะครับผมแต่ว่ามันเป็นคลาสสปอร์ตนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันนะที่แต่งสวยมากล้อเนี่ยโคตรสวยเลยนะครับเป็นล้อที่เป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะตัวคันนี้เลยเนี่ยครับ โคตรสวยเลยนะสำหรับผมนะโคตรสวยเลยนะครับอันนี้คือมันแบนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือทางพี่เหม่งเนี่ยยังไม่ได้ใส่ suspension เข้าไปเลยนะครับเป็นอันนี้เดิมๆนะครับถือว่าคันนี้ทำออกมาได้ดีมากนะครับเวลาแต่งแล้วสวยกว่านี้อีกนะครับดูนี่ขนาดเดิมๆนะครับสวยมากนะสำหรับผมนะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับในดวงใจที่ผมคิดว่าสวยมากๆนะผมสำหรับเจ้า Velar นะครับก็ ลดราคาไหมก็ผมว่า ลดนะผมว่าลดนะปกติเนี่ยคันนี้อาจจะขายกันอยู่ 6-7 แสนนะเพื่อนแต่ว่าผมนะที่ผมเคยเห็นในร้านค้านะคันนี้เอาออกไปแล้วนะเพื่อนๆผมก็เหมือนผมเคยเห็นว่ามันขาย 6-7 แสนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะคันต่อมานะผมจะคือเจ้า Infernus นะครับเป็นคันที่ NPC เนี่ยขับกันบ่อยมากนะครับเกลื่อนถนนเลยแต่ว่าเราไม่สามารถครอบครองเป็น เจ้าของได้นะครับผมเนื่องจากมันเอาออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เวลา NPC เอามาขับในรถราคามันเกินแสนนะครับสำหรับเจ้ารถยนต์นะราคามันเกินแสนนะครับก็ไม่สามารถทำประกันได้นะครับผมข้างหน้าข้างๆนะครับผมนั่นก็คือต้นแบบของเจ้า Lamborghini Murcielago นะครับข้างหลังเนี่ยคือโอ้โหเป็นปากกานี่ไปเลยนะครับเป็นไฟ โปเกมอนเลยนะครับคนก็เลยไม่ค่อยชอบกันซะเยอะนะครับแต่ว่าก็เป็นคันที่เอาออกไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคันที่พวกสายเก็บ Lamborghini หรือสายเก็บรถปากาซี่เนี่ย หากันเยอะมากนะครับผมพี่เหม่งก็ได้เอามาขายแล้วสีแดงหล่อมากนะครับผมคันต่อมานะผมก็เป็น Raiden นะครับผมหรือ Tesla ไอ้ไม่ใช่นะคือ เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นรถไฟฟ้านะครับที่คนชอบเอาไปแต่งเป็นเทสลานะครับผมแล้วก็สวยมากนะสำหรับผมนะสวยมากๆนะครับข้างหลังนี่ไอ้ข้างบนนี่มันเป็นแบบไอ้เนี่ยเพื่อนๆแบบเปิดแบบเขาเรียกอะไรสลูปอะไรประมาณเนี้ยผมว่ามันสวยดีนะคันนี้นะเป็นรถไฟฟ้าอีกหนึ่งคันนะครับที่จริงๆผมว่าฮิตนะแต่แปลกมากที่คนไม่ค่อยนะ คันนี้ถูกนำมาออกจากเกมไปหรือยังเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะครับไม่ชัวร์นะครับสำหรับเจ้าไรเดนนะครับ โอเคไรเดนเอาออกไปแล้วนะเพื่อนๆคือเจ้าไรเดนเนี่ยไปแล้วนะครับก็ปกติมันจะขายที่ร้านรีเจนนะครับผมในหมวด4ประตูนะครับล้อหล่อมากนะครับแต่ก็เป็นล้อที่ยังแต่งได้นะเป็นล้อที่ยังแต่งได้นะครับ คันนี้ก็ถูกนำออกไปแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าไรเดนนะครับก็ดูราคานะครับก็ 960,000 นะครับก็แสดงว่าลดราคาเหมือนกันประมาณ 30% นะครับแสดงว่ารถร้านที่เหม่งเนี่ยน่าจะลด 30% กันหมดเลยนะครับผม ใครอยากได้ก็มาจัดกันนะเพื่อนๆรถไฟฟ้านะครับใครสายรถไฟฟ้าก็น่าจะต้องมีกันแล้วล่ะนะเพื่อนๆนะคันต่อมาครับผมนี่เป็นรถที่เหมือนจะเป็นไฟฟ้าแต่ไม่ใช่นะเพื่อนคันนี้คือไฮบริดนะครับคืออิมูกรนะครับไม่ใช่หมูกรอบนะเพื่อนมันอ่านว่าอิมูกรหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆดูชื่อดิ Overflow อิมูกรหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวอ่านผิดก็ได้นะครับผมล้อโคตรหล่อผมบอกเลยนะล้อคันนี้โคตรหล่อนะครับรถคันนี้ทำมาได้แบบลงตัวมากนะครับถ้าผมจะเลือกหยิบรถแนวไฟฟ้าหรือไฮบริดไปเล่นนะผมจะหยิบคันนี้ครับเพื่อนๆเป็นรถนอกกระแสมากนะเป็นรถที่ถูกนำมาออกไปแล้วนะครับแต่งสวยมากนะครับแล้วก็ขับเนี่ยยังมีเสียงนะเพื่อนๆคือมันเป็นไฮบริดไงมันจะมีเสียงนะมันไม่ใช่แบบเงียบแบบของรถไฟฟ้านะ มันมีเสียงนะครับผมใครที่อยากลองว่ามันมีเสียงจริงหรือเปล่าคือมาลองได้เลยนะครับที่ร้านพี่เหม่งก็มีให้ลอง5ทีนะครับผมขายที่ราคา 1.5 ล้านนะครับผมก็หล่อมากๆอันนี้แต่งมาแล้วนะเพื่อนๆปกติลายอันนี้คือจะมีให้แต่งต่างหากอีกทีนะครับอันนี้พี่เหม่งเขาน่าจะแต่งมาให้เลยนะครับผมนึกว่าปกติพี่เหม่งเขาชอบย้อมแมวนะเอ้ยรอบนี้นี่พี่เหม่งเขาไม่ย้อมแมวนะ5คันนี้นี่ถูกนำออกไปแล้วนะครับก็ลองมาขับดูนะครับจริงๆปกติ5คันนี้ก็เป็นรถนอกกระแสทั้งนั้นนะครับผมแบบไม่ค่อยมีคนขับนะยกเว้นไรเดนนะผมเห็นไรเดนนี่คนขับเยอะนะแต่แปลกมากที่ถูกนำมาออกไปเหมือนกันนะครับโอเคผมเดี๋ยวไปดูที่ LS กันเลยนะครับผม let's go โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าอยู่ที่ LS คันนี้ไปที่เรียบร้อยนะครับผมรถข้างหน้าของผมนะครับเริ่มจากคันแรกก่อนนะครับก็คือเจ้า Device นะครับผมเป็นรถ muscle car นะครับผมที่หล่อมากๆนะครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่แต่งได้โคตรสวยนะครับผมยกให้คันนี้สำหรับผมนะคันนี้คือ หล่อที่สุดนะครับผมใน muscle car นะครับสำหรับผมนะคันนี้คือหล่อที่สุดนะครับผมในคนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นด้วยก็ขออภัยจริงๆนะครับผม คันนี้สวยจริงนะเพื่อนๆปกติขายร้านรีเจนนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรอะคือมันเอาออกไปแล้วนะเพื่อนๆคันนี้ก็แต่งเงามาด้วยสวยดีนะผมว่าสีมันตัดกันดีนะครับอาจจะเป็นลายของตัวรถก็ได้นะครับผมคันต่อมานะครับผมก็เป็นคันที่ถูกนำออกไปแล้วเช่นกันนะครับผมนี่คือLYNX นะครับผม ดูดิเพื่อนๆดูดิโอ้โหวนดูสักหน่อยนะครับคันนี้โคตรหล่อนะครับอาจจะไม่แรงมากนะครับ ในคลาสสปอร์ตนะครับแต่ผมบอกเลยความหล่อนี่กินเต็มนะครับผมสามารถเอาลายออกได้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะครับก็สามารถเอาลายออกได้นะครับล้อเนี่ยเหมือนเจ้าอีโมกรเลยนะครับผมเป็นล้อที่ผมชอบนะแต่มันไม่มีให้แต่งนะครับในเกมนะก็ลดราคากันด้วยนะครับผมนี่นะนี่ ก็หล่อมากๆนะครับผมราคา 1,700,000 นะอันนี้แต่งมาแล้วด้วยนะครับแต่งลายมาปกติมันจะมีทั้งหมด2ลายนะครับแล้วก็มีแบบที่เอาลายออกก็มีนะครับผมคันต่อมานะผมเป็นรถที่ขับดีโคตรโคตรโคตรโกงที่สุดในแรลลี่เลยก็ว่าได้นะครับคันนี้คือ Easy Sport นั่นเองนะเพื่อนนี่ครับผมเป็นรถที่ขับดีมากถ้าใครอยากรู้ว่ามันขับดีแค่ไหนลองมา test กันดูนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่ามันความหนึบของตัวรถนะครับการเลี้ยวต่างๆนะครับ คนที่บอกว่า Flash GT ว่าดีแล้วนะผมบอกเลยว่าคุณต้องลองมาลองคันนี้นะครับเพราะว่า Flash GT เนี่ยข้อเสียของมันคือไอ้ Ford Fiesta เนี่ยมันเบาเกินไปนะครับผมผมไม่ได้บอกว่ามันขับไม่ดีแต่ผมบอกว่ามันเบาเกินไปแล้วน้ำหนักใน GTA อ่ะผมมองว่ามันมีส่วนนะแบบส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งในการแบบคือส่วนหนึ่งในการแบบควบคุมรถนะผมว่ามันมีส่วนนะครับเวลาคุณไปเล่นจริงอ่ะคือผมไม่เถียงนะ Flash GT เนี่ยอาจจะได้เปรียบในช่วงทางตรงนะอาจจะได้เปรียบในช่วงนั้นแต่ผมบอกเลยรถที่ balance ดีมากๆก็คือเจ้าคันนี้นะเพื่อนๆถ้ารูปทรงแบบนี้นะรูปทรงแบบ Flash GT หรือว่า Easy Sport นะผมบอกเลยว่าคันนี้คือดีมากนะครับต้องมา test จริงๆผมอาจจะอธิบายยากนิดนึงคือเพื่อนๆต้องได้ลอง test ก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองเทียบกันดูนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้เองว่าแม่งคันไหนมันเป็นยังไงนะครับผม ก็หล่อมากๆนะครับผมคันนี้ถูกนำออกไปแล้วนะเพื่อนๆคันนี้ถูกนำออกไปแล้วนะครับผมราคาอยู่ที่ 890,000 นะครับก็หล่อมากนะครับปกติเนี่ยคันนี้มันขายล้านกว่านะแสดงว่าอันนี้น่าจะลดราคาลงมานะครับโอเคผมรถในรางวัลในสัปดาห์นี้นะครับผมก็คันนี้ถูกนำออกไปแล้วนะครับผม Alfa Romeo นะMichel GT นะครับปกติเนี่ยคันนี้ขายร้าน Southern นะครับ2ประตูนะครับผมมาดูกันหน่อยนะครับว่าทำยังไงถึงได้นะครับคันนี้นะผมคุณต้องเล่นให้ได้ top 3นะครับผม LS Kami Series Race เนี่ยหรือเล่นอะไรก็ได้ของ LS นะครับผม3วันนะครับติดกันนะเพื่อนๆก็จะได้รับไปเลยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็ใส่ลายธงของอิตาลีมาแล้วด้วยนะครับก็หล่อมากนะครับอย่างอื่นไม่ได้แต่งนะอันนี้คือเดิมๆนะครับผมโดยรวมๆนะนี่คือเดิมๆมากนะครับใส่แค่ลายอิตาลีนะครับถือว่าหล่อจริงๆนะครับผม โอเคครับผมอย่างต่อมานะครับผมก็เป็น job นะในสัปดาห์นี้ก็น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับจะเป็นมือใหม่หรือแบบเพิ่งเล่นก็ตามนะครับผมว่าดีมากๆพวก job พวกนี้มันปกติมันจะเป็น job ที่พวกคุณต้องเริ่มเล่นนะครับเพราะว่ามันใช้เลเวลนะครับผมอย่างน้อยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นตัวบอกนะครับว่าเพื่อนๆต้องเล่นได้ตั้งแต่เวลเท่าไหร่ขึ้นไปนะครับอันนี้ตั้งแต่เวล10นะครับผมก็เพื่อนๆสามารถเล่นพวก job พวกนี้ได้มันคูณ3ครับเพื่อนๆในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับพวก job พิเศษแบบนี้นะเพื่อนๆนะนี่ด้วยครับผม Blow Up นะครับผมเป็นภารกิจที่ง่ายมากมาระเบิดนะครับผมก็ ดีมากๆง่ายมากๆนะครับผมแล้วก็ได้เงินค่าตอบแทนถือว่าถ้าในช่วงตอนเริ่มต้นผมว่าโอเคนะผมว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆทั้ง 2-3 เวอร์ชันเลยนะครับผมแต่3เวอร์ชันเนี่ยคือมันต้องใช้เลเวลนะมันจะใช้เลเวลอย่างละ10อย่างละ10ขึ้นมานะครับผมประมาณนี้นะเนี่ยผมก็จะมีพวก mission ต่างๆนะครับผมคูณอีกนะครับผมเป็นคูณ3นะครับที่แยกย่อยออกไปนะครับผมนี่อย่างนี้นะแบบภารกิจไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผมแต่ว่า คูณ3นะครับเนี่ยผมก็มีอีกอันหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ทำง่ายมากๆนะมันเป็น El Bruno Heist นะครับผมก็ใช้เลเวลนะครับผม10นะครับใช้คน 1-4 นะครับไม่ยากมากนะเพื่อนแล้วก็ได้คูณ3อีกนะทั้งตังแล้วก็ RP เลยนะครับเป็นการปั๊มเวลที่ดีมากๆนะนี่ครับผมก็จะมี job นี้อีกนะเพื่อนๆก็เป็น job ที่ทำง่ายนะครับส่วนใหญ่ job พวกนี้มันทำไม่ได้ยากมากเพราะว่ามันใช้เลเวลน้อยมากเพื่อนๆสังเกตนะไอ้พวก job พวกนี้มันทำง่ายนะครับผมมันทำมาเพื่อแบบให้คนเลเวลประมาณ10เนี่ยคือแบบได้ทำนะครับผมแล้วก็คูณ3ด้วยผมว่าดีนะเป็นพวก job แนวๆของพวกไอ้เหม่งเนี้ยเพื่อนๆคือดี work มากๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็จะเป็น job ที่พิเศษขึ้นมานิดนึงนะผมก็เป็น GTA Today นะครับใช้คนขั้นต่ำนะครับผม2คนนะถ้าเรามีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมันทำนะครับก็คูณ3เช่นกันนะครับผมก็แจ่มมากๆนะครับเนี่ยผมมาถึงไฮไลท์สำหรับ mission นะครับ mission ของพี่เหม่งส่วนใหญ่นะผมจะคูณ3นั่นเองนะเพื่อนๆเนี่ยครับผม job พี่เหม่งส่วนใหญ่นะผมจะคูณ3นะครับผมลิปโป้นะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมหน้าไหมครับคือคูณหมดเลยนะครับผม ดีมากๆเลยนะผมว่านะ โอ้โหดูดิคูณหมดเลยนะครับผม job ของพี่เหม่งนะครับก็เป็น job ที่เล่นสนุกนะผมบอกเลยเล่นสนุกมากนะครับอยากให้เพื่อนๆลองมานั่งเล่นกันนะครับถ้าใครยังไม่ได้เล่นแบบข้ามไปเล่นเรือดำน้ำเลยนะเพื่อนๆลองมาเล่นดูก่อนนะครับผมก็ผมบอกเลยสนุกมาก job พี่เหม่งจะเป็นแนวแบบขโมยรถนะครับผมยิงหรือสู้กับตำรวจอะไรอย่างนี้นะขู่โคตรมันนะครับของพี่เหม่งนะดีมากๆนะครับแล้วคูณ3ด้วยสัปดาห์นี้ก็โคตรเจ๋งเลยนะครับผมมากดดูได้เลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆเลือกมาที่ออนไลน์นะครับผมแล้วก็เลือกมาที่ job นะครับผม Page Job Rockstar Creator นะครับก็เพื่อนๆก็จะได้เจอเนี่ยครับผมแล้วก็เลือกมาตรง mission นะครับเพื่อนๆก็จะมาเจอ job ของพี่เหม่งนะครับก็ลองเลื่อนๆเล่นดูนะครับมันก็จะแล้วแต่เพื่อนๆนะบางคนนะเวลไม่ถึงก็อาจจะไม่มี job บาง job ขึ้นมานะครับพยายามดูเนี่ยครับผม Open Rank ไว้นะครับคือมันจะเป็นตัวบอกว่าเพื่อนๆจะได้เห็น job นี้ตอนเลเวลเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมบางอันเพื่อนๆก็จะไม่ได้เห็นนะครับแล้วก็แถมให้อีกนิดนึงนะเพื่อนๆก็คือ Anniversary Mode นะครับก็จะเป็น job แบบว่าที่เราจะหนี2คนนะครับผมแล้วก็จะมีตำรวจนะครับผมที่เพื่อนเราเป็นนะครับอีก2คนนะครับผมเราก็ต้องขับหนีตำรวจนะก็เป็น job ที่น่าเล่นนะเพื่อนๆแบบคูณ2นะครับเขาทำขึ้นมาใหม่ด้วยนะเป็นรีมิกนะครับถ้าอันไหนไม่เขียนว่ารีมิกคือเขาไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้คือมีการแบบดัดแปลงให้มันอาจจะเล่นง่ายขึ้นหรือดีขึ้นหรืออะไรมากขึ้นนะครับผมมีหลายอันเลยนะมาดูดิเห็นป่ะ6-7 อันเลยนะครับผมคูณ2นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆลองไปเล่นกันนะถือว่ามันนะผมบอกเลยมันนะแต่ว่าข้อเสียคือมันใช้คนค่อนข้างน้อยนะครับ2ขึ้นไป4คนนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ใน Salvage Yard นะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับรถที่เขาให้ใช้ได้นะครับในสัปดาห์นี้นะครับผมในการที่เราจะไปขโมยนะครับคันแรกนะครับผมก็คือ LM87 นะครับผมคันนี้เป็นซุปเปอร์คาร์นะครับผมวางขายที่ร้าน Legend นะครับน่าจะแพงสุดของร้าน Legend เลยนะสำหรับเจ้า LM87 นะครับคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Blackfin นะครับผมเป็นรถอีกหนึ่งคันนะที่ขับดีมากสำหรับเจ้า Corvette คันนี้นะครับผมคันต่อมานะผมเป็น Bravado Green Boot นะครับเป็นรถแนวของ muscle car นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันก็ไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับผมนะหลายๆคนอาจจะชอบรูปทรงนี้ก็ได้นะครับผมไม่ค่อยชอบรูปทรงแบบนี้แล้วผมแบบว่ารู้สึกมันซ้ำนะครับผมก็ใครอยากได้ก็เนี่ยเพื่อนๆลองมานั่งเล่นดูนะบางทีอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรืออาจจะมีลายใหม่ๆสำหรับเจ้าพวกรถพวกนี้ก็ได้นะครับผม ก็มาลองเล่นกันดูนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะสำหรับเจ้า Salvage Yard นะครับภารกิจก็จะเปลี่ยนไปในตามสัปดาห์นะครับผมเดี๋ยวผมอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของในสัปดาห์นี้แล้วนะครับผมก็คือรถที่เราจะไปส่งนะครับผมของลูกค้านะผมก็จะทำการคูณ2นะครับก็เพื่อนๆก็ลองมาแต่งๆกันดูนะครับผมจะแต่งตามลูกค้า request ก็ได้นะครับผมจะแต่งตามใจฉันก็ได้เหมือนกันนะเหมือนของผมนะครับคือสามารถแต่งตามที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็ไปส่งลูกค้านะครับเราจะให้ลูกน้องไปส่งหรือเราจะไปส่งเองก็แล้วแต่เรานะครับผมก็ ในสัปดาห์นี้เขาคูณ2ให้นะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆว่า จะทำไหมนะครับแต่หลายๆคนก็จะส่วนใหญ่ก็จะดองรถกันซะมากกว่านะครับดองรถแล้วก็ไม่ได้ไปส่งนะครับแล้วก็ ใช้วิธีการแบบรอซื้อรถใช่ไหมรอซื้อรถพวกนี้นะเพราะว่าบางคันเนี่ยอย่างไอ้คันเนี้ยอย่าง Flash GT เนี่ยคันที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยคือมันเอาออกไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็แบบว่าส่วนใหญ่ก็จะดองรถแบบนี้กันไว้นะแล้วก็ให้เพื่อนของเพื่อนมาอาจจะมาซื้ออีกทีก็ได้นะผมว่านะส่วนใหญ่ก็ทำกันแบบนั้นนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมให้ลูกน้องไปส่งแล้วกันนะผมจะไม่ไปส่งเองนะครับ ก็ถ้าเรานะครับผมขโมยรถตามที่พี่เหม่งต้องการนะครับผมรถต่างๆนะครับที่พี่เหม่งเขาต้องการนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่ราคาเกินแสนนะครับก็ที่ ABC ขับนะครับผมถ้าบางทีเราขโมยมานะครับเราก็สามารถเอาไปขายได้นั่นเองนะผมให้กับพี่เหม่งนะครับผมก็คูณ3นะครับในสัปดาห์นี้นะใครที่อยากลองทำนะครับหรือสายขโมยรถอยู่แล้วก็น่าแจ่มมากๆนะครับผมบอกเลยนะครับผมก็เหมือนกันนะครับคันนี้ผมขับนี่ก็คือเจ้าคาบานิซานะครับก็ เหมือนกันเลยนะครับผมก็เป็นรถที่พี่เหม่งต้องการเหมือนกันนะครับผมก็สามารถเอาไปที่ร้านค้านะครับเวลาเราขึ้นรถแล้วเนี่ยพี่เหม่งมันจะแบบว่าให้เราหนีดาวนะครับแล้วก็ไปที่อู่ซ่อมรถนะครับผมแล้วก็ สามารถเอาไปส่งได้ตรงแถวใกล้ๆท่าเรือนะครับเหมือนคล้ายๆส่งกับของ Auto Shop เลยครับเพื่อนๆประมาณนั้นนะครับเราก็จะได้เงินค่าตอบแทนเลยนะครับจากพี่เหม่งนะครับผมโอเคผมในสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ